สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการเขียนโปรแกรมโดยใช้สื่อจากเว็บไซต์ Code dot org นะคะ ก่อนอื่นให้นักเรียนเปิดเบราว์เซอร์มานะคะ จากนั้นให้นักเรียนพิมพ์นะคะ ที่ช่องค้นหานะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท โค้ด ดอท โอ อาร์ จี นะคะ เสร็จแล้วกด Enter นะคะ จากนั้นนะคะ ให้นักเรียนเลื่อนลงมานะคะ จะเห็นรูปผึ้งนะคะ แบบนี้ ให้นักเรียนคลิกเข้าไปเลยนะคะคำว่านักเรียนนะคะ หรือคลิกที่รูปผึ้งก็ได้นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ให้นักเรียนเลื่อนลงมาค่ะ จะเจอ Full Course นะคะ ก็คืออายุตั้งแต่ สี่ถึงสิบเอ็ด ปีนะคะ ให้เรียนคลิกที่ปุ่มสิ่งที่น่าเรียนรู้ยังมีอีก จากนั้นนะคะ เมื่อเรียนเข้ามาแล้ว ก็จะด้านล่างนะคะ ก็จะมีคอร์สต่างๆ ให้เรียนเลือกมากมายนะคะ แต่ว่าเราเพิ่งเริ่มต้นนะคะ เราจะเลือกที่คอร์ส A ก่อนนะคะ ให้เรียนคลิกที่ปุ่ม View Course ได้เลยนะคะ อันนี้เราเข้าสู่บทเรียนกันแล้วนะคะ เรามาดูกันเลยว่าคอร์ส A ในหลักสูตร สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ มีทั้งหมดกี่บทเรียนนะคะ มีทั้งหมด สิบสาม บทเรียนนั่นเองนะคะ เรามาเริ่มที่บทเรียนแรกเลย บทเรียนแรกนะคะ เรื่องของความปลอดภัยในสังคมออนไลน์นะคะ เพื่อนบ้านออนไลน์ของฉันนะคะ ก็จะเป็นวิดีโอแนะนำนะคะต่างๆนะคะ อันนี้ถ้านักเรียนจะเปิดดูก็ได้นะคะ หรือว่าถ้านักเรียนจะข้ามเพื่อที่จะไปเริ่ม coding กันนะคะ ก็ไปที่ปุ่มตอบไปต่อได้เลยนะคะ เราก็จะมาเริ่มเข้าสู่บทที่สองนะคะ เลเวลที่หนึ่ง อันแรกนี้ก็จะเป็นการฝึกการใช้เมาส์นะคะ ให้นักเรียนเขาบอกว่าให้คลิก the box นะคะ ให้นักเรียนคลิกที่รูป Apple นั่นเองนะคะ ก็จะมีปุ่มไปต่อ อันนี้ให้ลากบล็อกไปยังเป้าหมายนะคะ แบบนี้นะคะ ฝึกการใช้เมาส์การลากวางนั่นเองนะคะ ส่วนเลเวลที่สามจะเป็นเหมือนจิ๊กซอว์นะคะ แบบนี้นะคะ คือการทำให้รูปภาพสมมุติ เดี๋ยวจะสาธิตให้นักเรียนได้ดูก่อนนะคะ ในบทที่สองนี้นะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า เราอาจจะไม่ต้องลากนะคะ ตัวบล็อกมาจนถึงรูปที่เป็นรูปตัวอย่างที่เป็นจางๆตรงนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ เพียงแค่นักเรียนต่อให้เป็นรูปภาพที่ถูกต้องและสมบูรณ์แค่นั้นเองนะคะ ก็สามารถที่จะ ไปด่านต่อไปได้เช่นเดียวกันนะคะ แบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นลาก ที่กล่องเครื่องมือมาวางนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ใช้ความรู้เหล่านี้นะคะ ในด่านต่อๆไปนั่นเองนะคะ ความยากง่ายก็จะเพิ่มขึ้นตามลำดับนะคะ อ่าอันนี้เราจบบทที่สองแล้ว ก็จะมาในเรื่องของการสร้างอัลกอริทึมนะคะ เพื่อย้ายตัวละครนั่นเอง นะคะ อันนี้ให้นักเรียนกดที่ปุ่มไปต่อได้เลยนะคะ อ่า คลิกที่ไปต่อนะคะ เราก็จะเข้าสู่บทที่สี่นะคะ เรื่องของการจัดลำดับนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เขาจะมีบล็อกมาให้เราอยู่แล้วนะคะ เขาบอกว่าให้เอาเจ้าตัวนี้นะคะ ให้ไปที่ลูกวอลนัท แค่นักเรียนคลิก ลากนะคะ ลูกศรชี้ไปทางด้านขวานะคะ ขึ้นมาให้ติดกับ ตัวคำว่าเมื่อเรียกใช้งานนะคะ เสร็จแล้วให้คลิกที่ปุ่มเริ่มนะคะ อ่า แค่นี้เองนะคะ ก็จะไปเลเวลต่อไปได้แล้วนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะเริ่มยากขึ้น นักเรียนจะสังเกตเห็นนะคะว่า เขาจะมีบล็อกมาให้แค่สองบล็อกก็คือให้เดินไปทางด้านขวาสองช่องนะคะ และจะทำยังไงให้ไปถึงลูกวอลนัทได้นะคะ นักเรียนก็ต้อง ขึ้นข้างบนอีกหนึ่งช่องนะคะ เมื่อคลิกเข้าคลิก เลือกบล็อกเรียบร้อยแล้วก็กดที่ปุ่มเริ่มนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะไปที่เลเวลต่อไปได้ทันที อันนี้นะคะ ก็จะเป็นการหลอกนั่นเอง นักเรียนลองดูนะคะ เจ้าตัวนี้จะต้องเดินลงมาหนึ่งช่องถูกไหม และเดินไปทางด้านขวาสองช่องแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้น ลูกศรชี้ลง ด้านล่างไม่จำเป็นให้นักเรียน ลากทิ้งไปได้เลย เสร็จแล้วให้นักเรียนกด ที่ปุ่มเริ่มนะคะ แบบนี้ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า ด้านบนนะคะ ด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น เลเวลที่เราผ่านมานั่นเองนะคะ ถ้าผ่านด่านแล้วจะขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะเล่นไปได้เรื่อยๆ พอครบถึง สิบสาม ด่านนะคะ นักเรียนเล่นจบนะคะ ก็จะมีใบประกาศจากเว็บไซต์ Code.org ให้ด้วย นักเรียนก็สามารถที่จะพิมพ์ชื่อ นามสกุลลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็คลิกส่งนะคะ คุณครูจะลองทำให้ดูนะคะ แบบนี้นะคะ อ่าเมื่อเรียนพิมพ์ชื่อตัวเองแล้ว คลิกส่งเรียบร้อย นะคะ ก็จะขึ้นชื่อมาแบบนี้เลยนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะเซฟนะคะ นำไป เป็น ผลงานของตัวเองได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ การเขียนโปรแกรมโดยใช้สื่อ Code.org นะคะ ในคอร์ส A นะคะ คุณครูก็ต้องขอ ให้นักเรียนโชคดีนะคะ ในการทำภารกิจในด่านต่างๆนะคะ จนถึงได้ใบประกาศเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ